นะครับนะ
ครับผม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับในส่วนท้องถิ่นนะครับองค์กรปกครองปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือทั่วประเทศนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ ครับผม
ยกระดับยกระดับนะครับเปลี่ยนแปลงสถานะยกระดับนะครับทั่วประเทศเลยนะครับจากเทศบาลตำบลเป็นเทศบาลเมือง
อืม
นะครับนะ โดย แล้วก็บางแห่งก็มีจากเทศบาลเมืองเป็นเทศบาลนคร
อืม
ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีสองแห่งนะครับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสองแห่งที่จะ ยกระดับนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือ
อืม
องค์การบริหารส่วนตำบลมะลวนที่พุนพินนะครับนะ
อืม
จะเปลี่ยนแปลง สถานะเป็นเทศบาลตำบล
อืม
มะลวนนี่จะเป็นเทศบาลตำบลนะครับนะ
โอ้
ส่วนที่เวียงสะนะครับเทศบาลตำบลเวียงสะนะครับ อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเปลี่ยนแปลงสถานะ เป็นเทศบาลเมืองเวียงสะนะครับนะ